ก็ได้คู่ใหม่มาแต่เป็นมือสองนะครับ คู่นี้มือสอง ก็ รุ่นนี้เท่าที่สืบทราบมาก็เริ่มผลิตเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เริ่มวางขาย นะแต่คู่นี้ ผลิตปีไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน ใช่นะครับ ก็เป็นเดือนหกปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อันนี้เป็นมือสอง คนขายบอกว่า เป็นมือสองที่สภาพดีใส่น้อย ใส่น้อยมาก ก็มีแถมถุงผ้านะครับ มาคู่กับถุงผ้าด้วย
ชอบถุงผ้าสวย
ตอนนี้ถุงผ้าผมมีหลายใบแล้ว อยากจะขายเหมือนกันแต่ราคาไม่ค่อยดีเลย สองร้อยกว่าบาทก็ไม่อยากจะปล่อย สองร้อยห้าสิบ บางคนขาย สามร้อย ก็ปล่อยแทบไม่ออกแล้ว สามร้อย พื้นต่างๆนั้นก็ยังโอเคนะครับ ร่องรอยถือว่าน้อยตามที่คนขายได้แจ้งไว้จริงๆนะครับ คู่นี้ก็เป็นสี คอนเซ็ปต์มาจากปลาการ์ตูน ปลาทะเลนะครับ สีสันใต้ทะเลนะครับ หนัง หนังก็นิ่มเนาะใช้ได้นะครับ
นิ่มมากครับ นิ่มครับ
หนังก็ยังอยู่ในสภาพดี
นี่ต้องสาย control ละ control
หมุด หมุดต่างๆนั้นก็มีรอยถลอกนิดเดียวนะครับ เราเจ้าของเก่าเขามา confirm ว่า ใส่แป๊บเดียวจริงๆครับ ใส่ครั้งเดียวแป๊บเดียวจริงๆครับ แสดงว่าใส่แล้วรู้สึกไม่พอดีเท้านะครับ ผมก็เลยช้อนต่อมานะครับ เพราะว่าเราซื้อมือหนึ่งก็ ใส่ลงสนามปุ๊บก็กลายเป็นสภาพนี้ปั๊บนะครับ ผมก็ไม่คิดอะไรมาก นะ แต่ต้อง แต่ต้องยืนยันจริงๆว่าใส่แป๊บเดียวนะครับ โอเคนะครับ